มื้อเช้า มีต้มจืดอย่างเดียววันเนี้ย เค็มไหม
เค็ม
พอดี
พอดี
พอดีพอดีนะคะ ต้มจืดผักกาดขาว อ้าว ใครจะกินข้าวก็ยายดอกไม้ก็มานะ <coughs> ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรให้กินแล้ว วันนี้ก็ยุ่งๆ ด้วย ทำนู่นทำนี่ ก็มีต้มจืดให้กินอย่างเดียว แกงเผ็ดๆ เผ็ดๆ เขากินไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ก็เลยต้องต้มจืดกันทุกคน ยายธรรมดาเขาไม่ชอบกินนักนะ พวกต้มจืดเนี่ย เขาชอบกินแกงกินผัดอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าแหละ พอกินเผ็ดไม่ได้ก็ต้องกินต้มจืดอะ ใช่ไหมยาย เอาไงอ่ะ เนี่ยเต้าหู้ก็มีเนี่ย กินเต้าหู้เลยเนี่ย กินเต้าหู้หมดอีกก้อนนี้ก็โอเค เออ หมูมันจะแข็งเปล่า กินเต้าหู้ไป ผักกาดก็นิ่มๆ มายาย นิ่มดี เคี่ยวจนเละ
อย่าจับมามาก
กินผักเยอะๆ หมอเขาบอก แล้วจะเดินได้ กินกับเยอะๆ จะกินผักเข้าไปเยอะๆ ข้าวกินน้อยไม่เป็นไร กับมันน่ะกินเยอะๆ นั่นเชียว มันต้องกินอย่างนั้น ใช่ไหม เนี่ย กินงี้สิ
ไม่หมดหรอก
อะไรนะ ไม่เป็นไร กินผักก็กินเต้าหู้ ข้าวไม่หมดไม่เป็นไร ผักนะกินเข้าไปเยอะๆ ท้องก็จะได้ไม่ผูกด้วยพี่ดอกไม้ รู้ไหมเล่า เออ น่ะ ผักนะกินเข้าไป เต้าหู้น่ะ กินเต้าหู้ด้วย กินท่าทางไม่อร็ดอร่อย ต้มจืดเต้าหู้ หมูบะช่อ ผักกาดขาว เอาผักกาดหน่อยไหมยายเนาะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ กินเต้าหู้ด้วย ตู้เฮาน่ะ ตู้เฮาเออน่ะ เออ เจี๊ยะ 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 เอา ใครยังไม่ได้เจี๊ยะบุยก็มาเจี๊ยะกับยายเนี่ย ส่วนฉันก็มีปลากระดี่ทอดดั้งเดิม กินแค่นั้นเนี่ย ฉันน่ะเอาต้มจืดให้ยาย อ๋อ น้ำจีนมีนะยาย วันนี้น้ำจีน เดี๋ยวค่อยกินน้ำจีนเนาะ ซื้อน้ำจีนมาด้วย น้ำจีนแม่วันลา ยายก็ชอบกิน ฮะ
อิ่ม